นั่นนะครับ ที่เห็นอยู่นี้นะครับ คือมฤตยูส้มนะฮะ เหมือนมดแดงสีส้มเลย <laughs> กองทัพ กองทัพรถไถเล็กครับ คูโบต้า B สองสี่สี่ศูนย์นะครับ ขนาด ยี่สิบสี่ แรงม้านะครับกำลัง กำจัด <laughs> นะครับสนุกสนานครับทีมงานเนี่ยนะครับเนี่ย ผมก็ไม่ค่อยได้อยู่บ้านเท่าไหร่ครับก็แทบจะไม่รู้จักกันละแต่ว่าก็เป็นพี่ๆที่ ก็มีคุณพี่ที่คุณพ่อซึ่งเป็นครูได้สอนอยู่นะครับ มันเปียกชื้นนะครับงานไร่งานนาเนี่ยมัน ไม่ได้ สุข นะครับก็จะทยอยออกมาเติมอย่างนี้แหละครับ ถังนึงเนี่ยนะครับได้อยู่ประมาณสักสองไร่นะครับ คักคักพี่น้อง ประสบความสำเร็จครับ สยามคูโบต้าก็สิขายดีตัวนี้ นะครับ ไม่ ออกสู่ตลาดใหม่ๆเนี่ยคนก็คิดว่าเอ๊ะจะเอามาทำอะไรนะครับก็อย่างที่นำเรียนแล้วว่า พ่อเล่าคุณพ่อบอกเล่าว่าตอนซื้อมาใหม่ๆนะครับ บอกว่าจะซื้อมาทำไมราคาตั้งสองแสนเกือบสามแสนกว่าบาทนะครับ แต่เดิมนี่เราใช้ควายนะครับ ในการไถเบิกไถกลบแล้วก็คนเดินฉีดแต่พอไอ้ตัวนี้เข้ามาเนี่ยนะครับก็ ก็มีประโยชน์มหาศาลเลย นะครับ ตอนแรกก็ไม่ได้รับการยอมรับนะครับ แต่พอมีคนมาใช้เป็นตัวอย่างให้ดูเป็นแนวทางเนี่ยนะครับ ก็ จะจะเป็นที่นิยมมากขึ้นนะครับ โชคทวีเกษตรยนต์นะครับ จะค่อยๆ ทยอยออกมา คือถ้ามันไปถึงกลางร่องถ้ามัน ไม่นั่นก็เข้ามาเติมนะครับแต่ว่าถามจากพี่ๆที่ หน่วยจ่ายน้ำเนี่ยนะครับ แกก็บอกว่า คำนวณแล้วคำนวณอีกนะครับกว่าจะได้รอบกว่าจะได้ สูตร นะครับ แต่ละร่องเนี่ยนะครับคือให้มันหมดหมดหมดพอดี แต่จริงๆก็ไม่น่ากังวลนะความเห็นส่วนตัวนะ เพราะว่ามันหมดก็มาเอาแค่นั้นแหละครับ นั่นนะครับที่เห็นอยู่นี้นะครับคือมฤตยูส้มนะฮะ เหมือนมดแดงสีส้มเลย <laughs> กองทัพ กองทัพรถไถเล็กครับ คูโบต้า B สองสี่สี่ศูนย์นะครับ ขนาด ยี่สิบสี่ แรงม้านะครับกำลัง กำจัด <laughs> นะครับสนุกสนานครับทีมงานเนี่ยนะครับเนี่ย ผมก็ไม่ค่อยได้อยู่บ้านเท่าไหร่ครับก็แทบจะไม่รู้จักกันละแต่ว่าก็เป็นพี่ๆที่ ก็มีคุณพี่ที่คุณพ่อซึ่งเป็นครูได้สอนอยู่นะครับ มันเปียกชื้นนะครับงานไร่งานนาเนี่ยมัน ไม่ได้ สุข
ที่จะจวดนะครับ
<laughs> สุขมันไม่ได้สุขสบายใส่สูทเหมือนใส่สูทอยู่กรุงเทพนะครับ งานไร่งานนางานสวนเป็นอย่างนี้จริงครับนี่ชีวิตจริงครับ ครับ อ่าคุณพี่ขับรถตัดนะครับเบอร์เนี่ยอยู่ประจำนะครับเนี่ยแกขับรถตัดนะครับนี่พี่หมูนี่ก็มาขับรถตัดครับ ทีมงานรถตัดอย่างนั้นนะครับหน้าตัดนี่มือนี่มือโปรนะมือมือโปรขับรถตัดนะครับซ่อมรถตัดได้อีกนะครับ เนี่ยซ่อมเอง มันถูกพัฒนาและวิวัฒนาการนะครับในการใช้เครื่องจักร เครื่องกลเกษตรนะครับ ผ่านการใช้งานนะครับ ศึกษาแล้วก็วิจัยแล้วก็มาลองใช้ดู นะครับทุกสิ่งทุกอย่างล้วนเกิดขึ้นจาก อ องค์ความรู้ทั้งนั้นนะครับที่สะสม นะครับจากรุ่นสู่รุ่นนะครับในไร่อ้อยเนี่ยนะครับ เป็นอุตสาหกรรมหลักของประเทศนะครับ ผมเรียกมันว่า ฝูงมฤตยูส้มนะฮะ <laughs> ไม่เกี่ยวกับการเมืองนะครับสีส้ม ดูประสิทธิภาพเต็มๆครับเผื่อท่าน สนใจอยากจะซื้ออยากจะหาไว้ใช้ครับ รถไถทำก็จอดอยู่นู่นนะครับ อ๋อ คูโบต้าอุดรธานีเลยนะครับ ผมที่แรกก็คิดว่าสั่งตรงมาจากคูโบต้ากรุงเทพ นะครับ
ครับจะจวดไปแล้วครับ
จวดจวดจวดต่อ <laughs>
เหลือแต่หมูนะครับ
นี่ครับ เซียนรถตัดนะครับพี่หมูนะครับ แกขับรถตัดเป็นนะครับ
ข้างนกคุ้มก็เก่ง
หางนกหางนกคุมไม่ได้ <laughs> นะครับนี่นี่ก็ ตั้งแต่สมัยนู้นแต่เรียนหนังสือที่คุณพ่อได้สอนผมยังทันพี่เขานะ
อาจารย์ดอยล้วนๆ
<laughs> ลูกลูกศิษย์คุณพ่อหมดแล้วครับ กับคุณแม่นะครับได้สอนอยู่ นะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่นบ่สอน
เออวิวิชาตึกแฮเนี่ยเราบ่สอน
เพิ่นยัน
เอาไปมันเยอะเนาะ
เพิ่นยันเพิ่นว่าได้หมานกว่าเพิ่นเพิ่นว่า
<laughs> กับคุณพ่อผมเนี่ยชอบเวียงแหนะครับ <laughs> กับก็มักรถไถตอนนั้นแหล้วเราโอ้
เอาละครับหัวหน้าเพิ่มมาแล้วครับ
โอ้นะเบิ่มบ่ ปาดคือว่ามัน
แมนบ่คือแมนเนี่ยเนาะ มาแล้วครับไม่จอดแล้วครับ จอดแล้วครับหัวหน้าเพิ่มจอดแล้วครับ
หัวหน้าไม่ หัวหน้ามามาดูงานแล้วครับ รถแล้วก็ซื้อให้ครับคนละคันบ่
คือไม่สองขั้นบ่
โอ้
ที่สุด
เอาคือเปลี่ยนไปเลย
ไปแล้ว มาเบิ่งหน่อยสิ
โอ้ น้าเบิ่มก็บ่คิดว่าสิมาเฮ็ดงานกับเทียม นะครับหัวหน้าก็ตะเวนมาดูงาน
ที่มัน นี่มันใหญ่เลยว่าไอ้วีที่ออกมานี่วะ แถวนั่งทุ่มอยู่วะนะ แกงอยู่ไม่เลี้ยวหรอวะ เดี๋ยวเลี้ยวกันรอบเปียกมันไหม
รถไถใหญ่เพิ่นให้หยุดมาพ่อใหญ่ตุ้ยนี่บ่ฮู้
รถมาบ่วะ เพราะว่าหันเขาบอกว่าเอารถเพิ่นไปดึงที่นั่นอยู่
อ๋อ
มาแต่เพิ่นไปเอารถคันใหม่ไป
อ๋อ นะครับก็นะครับคลิปนี้จะให้ดูไปนี้นะครับ ก็ขอบคุณนะครับที่กดไลค์กดแชร์แล้วก็ยอดติดตามที่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับ
ลงรีเปิดมันเอารถไถคันนั้น
เบิ่งเด้อจาตุรงค์การเกษตรเด้อกดเข้าไป อยาก เบิ่งเบิ่งว่าง YouTube แต่ว่าผมสิค่อยๆลงเพราะว่า คลิปนี้ขออนุญาตจบเพียงนี้นะครับ